ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตามลุ้นตามเชียร์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนเดิมนะครับ รอบ แปด ทีมสุดท้ายเกมนี้จะเป็นเกมที่สองละ ผมยังเลือกคู่ระหว่างฝรั่งเศสกับโครเอเชียมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ เกมแรกพลิกล็อกเลยนะครับ ฝรั่งเศสบุกไปแพ้มาก่อน ศูนย์ประตูต่อสอง เกมนี้คิกออฟกันตีสองสี่สิบห้านะครับเหมือนเดิมนะฮะสำหรับคอบอลใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแชร์ทีเด็ดสามารถติดตามได้ แอท อี เอ เค เก้าเก้า นะฮะฝากไว้ด้วยอ่ะไม่ต้องคุยเยอะนะครับ เกมแรกก็อย่างที่บอกไปก็คือพลิกล็อกมโหฬารเลยฝรั่งเศสบุกไปแพ้ศูนย์ประตูต่อสองทั้งทั้งเรื่องตัวผู้เล่นนักเตะชื่อชั้นฝรั่งเศสดีกว่าเยอะ วันนี้ก็เชื่อว่าทั้งสองทีมก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะเยอะนะครับเกมที่แล้วฝรั่งเศสที่บุกไปแพ้มา ศูนย์สอง เนี่ยโครเอเชียก็ได้ประตูสองลูกจากทางด้านบูริเบียกับทางด้านเปริซิตก็เป็นสองตัวเก่าที่ยิงให้กับทีมนำฝรั่งเศสตั้งแต่ครึ่งแรกนะนาทียี่สิบหกแล้วก็นาทีที่สี่สิบห้าอ่ะพอกลับมาเล่นที่ฝรั่งเศสวันนี้ความได้เปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านเสียงเชียร์มันก็จะอยู่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านฝรั่งเศสบ้างละผมก็เชื่อว่าวันนี้ดิดิเย่เดชองอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นไม่เยอะอ่ะเกมรุกนะฮะนำทัพโดยเอ็มบัปเป้เดมเบเล่วันนี้บาโคล่าน่าจะได้ยืนสตาร์เป็นตัวจริงนะครับมิดฟิลด์มีลาบิโอชัวเมนี่แล้วก็คามาบินกาเกมรับซาลิบาอุปาเมกาโนนะครับมีทางด้านจูสคุนเด้แล้วก็ซ้ายเนี่ยเป็นลูกาดินประตูเป็นไม้เมยองส่วนโคเอเชียชุดนี้ตัวหลักๆตัวเก่าปาซาลิดเปริซิตคามาลิดรวมไปถึงลูก้าโมดิตโควาซิตลงหมดหน้าเป้าก็จะใช้บูดิเบียเหมือนเดิมนะครับประตูเป็นลิวาโควิดอ่ะก็ เอ่ออ่ะโอเคอ่ะเกมแรกฝรั่งเศสบุกไปแพ้มา ศูนย์สอง แต่วันนี้ผมเชื่อว่านะต้องการเน้นเข้ารอบแน่ๆอย่างที่บอกนะครับฝรั่งเศสเสมอตกรอบ ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ตกรอบเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสวันนี้ไฟบังคับต้องเดินหน้าบุกเดินหน้าลุยต้องชนะทางด้านโครเอเชียอย่างน้อยๆสองลูกเพื่อที่จะต่อลมหายใจในการเล่นในช่วง extra time หรือจะกด สามศูนย์ ก็ผ่านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เชื่อว่าความเข้มข้นมันจะมากกว่าเกมที่แล้ววันนี้ไม่มีทางเลือกเชื่อว่าเดชองเนี่ยวันนี้เดินหน้าบุกลุยแน่ๆนะครับถ้าไม่ชนะขาดก็ยอมแพ้ไปเลยเพราะฉะนั้นเกมรุกที่มี ความจัดจ้านความเร็วของเดมเบเล่แล้วก็เอ็มบัปเป้ผมเชื่อว่าวันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ฝรั่งเศสเดินกดใส่หน้าเดียวถ้าเชลการ์ดไม่เปลืองจบคมๆฝรั่งเศสน่าจะเข้าวินได้แบบสบายๆคู่นี้ผมเชื่อว่าฝรั่งเศสเอาคืนได้ครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงฝรั่งเศสจะชนะโครเอเชียได้นะถึงสองประตูนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยเพิ่มเติมเข้ามา รับทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมฝากคอบอลไว้ด้วย วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับวันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันนะครับเข้าสู่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเรียบร้อยแล้วนะวันนี้เราคงยังอยู่ในบรรยากาศของฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับรอบแปดทีมวันนี้เป็นนัดที่สองชี้ชะตาว่าทีมไหนจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศกันคู่ที่เราหยิบยกมาพูดถึงก็คงเป็นคู่ของโปรตุเกสกับเดนมาร์กลงเตะ สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปดูความเคลื่อนไหวก่อนเตะของโปรตุเกสกับเดนมาร์กกันก่อนจบเกมนัดแรกย้อนกลับไปนะครับเป็นเดนมาร์กที่เปิดบ้านเอาชนะโปรตุเกสมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งวันนี้โปรตุเกสกลับมาได้เล่นในบ้านของตัวเองแนวรุกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเปโดเนโตราฟาเอลเลอานะครับชูเอาเฟลิกซ์แบร์นาโดซิลวาบรูโน่ แฟร์นันเดสรูเบนเนเวสชูเอลชูเอาเนเวสแล้วก็วิตินยายังคงเป็นขุมกำลังหลักของโปรตุเกสและพวกเขาก็ขึ้นชื่อลือชากับการเล่นในบ้านของตัวเองอยู่แล้วขณะที่เดนมาร์กนะครับหัวใจในเกมแดนกลางณชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับว่าคริสเตียนเอริกเซน เป็นนักเตะที่เดนมาร์กจะขาดไม่ได้นะครับแล้วก็กองหน้านัดที่แล้วราสมุสฮอยลุนโดน drop ไปเป็นตัวสำรองแล้วก็ใช้เจ้ามิก้านีเรตแนวรุกคนใหม่ที่มาจากโมนาโกแต่ว่าผลงานก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางด้วยกันทั้งคู่นะครับผมมองว่าด้วยสกอร์ที่โปรตุเกสเนี่ยแพ้มาก่อนเพียงแค่ลูกเดียวกลับมาเล่นในบ้านวันนี้มีโอกาสเดินหน้าเก็บชัยชนะเหนือเดนมาร์กได้แล้วก็ทีเด็ดที่ขาดพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเวลาที่พวกเขาเล่นเกมเหย้ายังคงมีอะไรดีๆให้เห็นค่อนข้างเยอะผมมองว่าโปรตุเกสครับมีดีพอที่จะเอาชนะเดนมาร์กแล้วรวมผลสองนัดผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับวันนี้โปรตุเกสไม่น่าพลาดแล้วนะครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในวันนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับ วันนี้กับผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ช่องเดิมครับกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ทีมงานของพวกเราช่องบอลวันนี้กับทีมงานบอลวันนี้นะครับ สามารถที่จะติดตามกันได้แบรนด์บอลวันนี้ภาษาไทยเลยหรือว่า Football Today นะ หรือยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะ add ไลน์กลุ่มเข้ามาก่อนครับ พวกเราทีมงาน วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลโดยกูรูฟุตบอลแล้วก็ผู้ใหญ่กีฬาชื่อดังของประเทศนะครับ ก็ฝากด้วยกับ ไลน์ แอดนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ แอดกันเข้ามาได้นะครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ เอาล่ะเนชั่นลีก เหนื่อยหน่อยนะ โอ้โห ก็ต้องยอมรับว่าเกมแรกก็อาจจะ มองผิดไปหลายไปไปไปพอสมควร นะครับ แต่วันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมมีเกมเนชั่นลีกด้วยผมเลือก สเปนเนี่ยควรจะกลับมาชนะฮอลแลนด์ละ แล้วก็เลือกเบลเยียมจะชนะยูเครนละกันนะครับ อ่ะไปดูเลยครับ สเปนเนี่ยเมื่อวันพฤหัสนะครับ บุกไปเสมอกันมากับฮอลแลนด์ สองสอง ก็ไม่ได้เสียหาย ฮอลแลนด์เสียหายมากกว่าละ เพราะนั้นกลับมาเยือนตรงนี้นะครับ ถ้าชุดชุดเดิมวันนั้นเนี่ยนะครับ เปาคูบาซี่ เจ็บคนหนึ่ง นะก็จะใช้ดีนฮุยเซ่นลงมาแทนหรือเปล่าอ่ะก็แนวรับประตูยังเป็นดาบิดลายาไว้ใจได้อยู่แล้วแนวรับก็เป็นดินฮุยเซ่นกับโรบินเลอนอกมองนะครับที่แทนเปาคูบาซี่ขวาซ้ายก็ปอโรกับมาร์คคูคูเรยาดูดีครับตรงกลางอ่ามาตินซูบิเมดี้เนี่ยคุมเกมอยู่แล้วหนึ่งแล้วตัว box to box เป็นสองคนเลยนะฟาบิลุอิสกับเปดี้เปดี้เป็นตัวแจกบอลได้ด้วยแล้วก็ตัวลุกอ่าลามีนนะครับนิโก้วิลเลียมแล้วก็อัมโรโมราตาดูดีนะครับฮอลแลนด์ก็ก็โอเคแต่ผมว่าเกมรับยังหลวมกว่าเล็กน้อย อ่ามีแยนฟานฮเกนกับเฟอร์จิลฟานไดส์นะครับ ตรงกลางทินยานี่ไรเดอร์กับแฟรงกี้เดยองแล้วก็ตัวลุกมีฟริมปงยืนตัวบนเลยนะอ่าเพราะว่าจะเอากิตูอิด้าเนี่ยมาเล่นแบ็คขวาแทนซ้ายจะเป็นโคดี้กักโปหน้าต่ำจัสตินไคเวิร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นเมมฟิสเดอปายก็ดูประมาณนี้แต่ว่า มันเหมือนเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่อะแล้วผมมองว่าการมาเยือนสเปนด้วยสเปนดีกว่าครับกลับมาเล่นในบ้านน่าจะน็อกน่าจะน็อกฮอลแลนด์ได้ครับจบในเกมครับ สเปนจะชนะฮอลแลนด์นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งผมผมมองว่าเบลเยียม ความเขี้ยวยังเหนือกว่ายูเครนครับ เบลเยียมเองเนี่ย ถือว่าพลิกแพ้ยูเครนมาเกมแรก หนึ่งสาม สกอร์ขาดไปนิดนึงต้องยิงกลับมายิง สองถึงสาม ลูกนะครับแต่ผมเชื่อว่าเบลเยียมยิงได้ครับเกมนี้ใส่เต็มครับตัวลุกทั้ง ชาเดอแคเตลเล่นะครับเควินเดอะบอยเลนโดทอสซาเป็นสามประสานอยู่ด้านหลังลมลูลูกากูผมว่าชุดนี้ดีแล้วก็ตัดเกมเป็นยูริเตเลมองนะครับแล้วก็เกมรับก็มีคนนี้เดวินเทอร์กับทางด้านของเมเคเล่นะครับเป็นคู่เซนเตอร์นะครับเพราะฉะนั้น คู่นี้ผมมองตัวเนี้ยผมมองว่าทางฝั่งของเบลเยียมดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของยูเครนเนี่ยก็วางโรมันยาเลมชุก แล้วก็ตัวเป็นหน้าเป้านะตัวสนับสนุนมีวิกเตอร์ซิยันคอฟซินเชนโก ชาปาเลนโกนะครับเป็นสองคนหน้าต่ำแล้วก็ทางซ้ายเป็นเฮเก้ซูราคอฟนัดแรกทำได้ดีไปแล้วแต่นัดนี้ผมว่าจะเป็นโอกาสของทางฝั่ง เบลเยียมครับเบลเยียมชนะแน่ๆแต่จะแซงไหมเท่านั้นเองแต่ว่าผมว่าสองสกอร์มีเบลเยียมจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้นะครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้สองคู่ไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ